สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป นี่บอกเลยเรียบร้อยเรียบร้อยแตกไปดีนี่ ยิงยัดเข้าไปยามาโตะแล้วไงยามาโตะแล้วไงนี่เรียบร้อยแตกไปเลยดี ยิงเรียบร้อยแตกคือคนแตกก่อนเรือ สวัสดีนะครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon แล้วกูจะได้ยินท่านี้ทำไม มานะครับผมวันนี้ผมจะพามาเล่น Hovercraft นะครับผมที่เราได้จากกิจกรรมอันนี้เว้ยถ้าใครยังทำไม่เสร็จก็รีบไปทำนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะหมดเขตก่อนเลยอีก5วันกว่ามาเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นว่า Hovercraft Zubr นี่มันโหดหรือเปล่านะครับผมนะโอเคนะครับผมก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับผมเพื่อความบรรลัยในคลิปนี้นะครับผม ผมว่ามันน่าจะโหดนะท่านผู้ชมนะนี่คือหน้าตาของมันนะลำโคตรใหญ่บอกเลยนะ ดูจากการ spawn ออกมาดูนะครับผมดูแบบ มันทำมาใหญ่เกินไปนะท่านผู้ชมดูประตูเข้านะครับผมแล้วแม่งตัวคนใหญ่กว่าเป็นกรรม <laughs> แล้วบันไดตรงนี้มันปีนได้เฮ้ยมันทำมาปีนได้เว้ยบันไดตรงนี้เหมือนจริงว่ะ Hovercraft นะครับผมมันจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานลมนะท่านผู้ชมมันจะมีพัดลมอยู่ด้านหลัง
พัดลมฮาตาริไปอะค่ะ
มันดีไง ดี
ท่านผู้ชมอาจสงสัยว่ามันทำไม ขับขี่บนบกได้นะท่านผู้ชมนะมันจะมีปืนอยู่2ประเภทนะเว้ย มันจะมีปืนตรงนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยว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 มันจะคว่ำแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอขึ้นก่อน มันจะมีปืนนะครับผมมันจะเป็นปืนบอมไว้ท่านผู้ชมนี่ เป็นปืนบอมแบบนี้แล้วก็เป็นปืนกระสุนนะท่านผู้ชม กระสุนระเบิดนะเป็น missile ระเบิดนะท่านผู้ชมกับบอมระเบิด ทั้งสองประเภทเลย มันเป็นรถหรือเรือวะมันครึ่งน้ำครึ่งบกนะท่านผู้ชมมันสามารถขี่ทั้งในน้ำได้แล้วก็บนบกได้นะท่านผู้ชม อีกความสามารถพิเศษหนึ่งก็คือมันปีนภูเขาได้นะเว้ย อันนี้ท่านผู้ชมอาจจะว่าผมพูดเล่นพูดไปเรื่อยนะจริงๆนะไปดูมันปีนภูเขา มันปีนได้จริงๆ <laughs> ไอ้ทำไมมันไม่ขึ้นวะ นี่ไงเห็นไหมมันปีนขึ้นไปได้ เราจะเอาไปออกล่ากันนะท่านผู้ชมไม่รู้จะรอดหรือเปล่าวะเฮ้ยเหมือนมีใครยิงอะไรอ่ะ นี่เราจะลุยไปได้ทุกสถานการณ์นะครับผมนะมันคันแบบใหญ่หูเจ้ามาเล่นอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยทำไมมัน ไม่มีใครออกมาสู้เลยเหรอแค่เห็นก็กลัวละสิ ท่านผู้ชมผมเห็น carrier ด้านนู้นวะท่านผู้ชมเขากำลังทำอะไรวะ ผมจะไปจัดการเรือไว้นี่ จะไปยิงเรือนะ ความเร็วมันอยู่ที่ประมาณ70นะครับผมนะไม่มีการอัปเกรดใดๆทั้งสิ้นนะเว้ยเราเล่นแบบเดิมๆเลยนะ เครื่องเดิมเลย ไหนท่านผู้ชมเราลองเอามายิง carrier ดิมันจะแตกเร็วเปล่า carrier มานี่ดีมานี่ดีรู้จัก Hovercraft Zubr เปล่า ผู้ยิง carrier แตกเร็วนะท่านผู้ชม เอ้ย คุณดาวแป๊บหนึ่งคุณดาวแป๊บหนึ่งมาจอดทำไมมาจอดทำไมแถวนี้ฮะ carrier มันก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ย carrier <laughs> อ้าวหายออกไปแล้ว เฮ้ยท่านผู้ชมรู้สึกว่าผมจะเจอเครื่องบินด้านนู้นว่ะแต่มันไม่ได้ล็อกเป้าเครื่องบินนะท่านผู้ชมนะถ้ามันล็อกเป้าบอกเลย บรรลัยแน่นอนถ้ามันล็อกเป้ามาดิ เครื่องบินลำนี้มาดิ มานี่ดิ ต้องโดนสักนัดสิวะ ไม่โดนสักนัดเลย <laughs> โอ้ยยิงกับเครื่องบินก็ยากมันต้องสู้กับเรือเฮ้ยท่านผู้ชมผมเห็นใครอะไรเนี่ย เอ้านัดเดียวจอด ยังไม่ได้พูดกันเลย ATV ไปแล้วเหรอเอาดิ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  นี่บอกเลยเรียบร้อยเรียบร้อยแตกไปดิ Saxon Frigate แล้วไงอ่ะไม่กลัวหรอกเว้ย ท่านผู้ชมเหมือนผมจะเจอฝาแฝดแล้วว่ะผมเจอ hovercraft เขาไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมเขาไปทำอะไรเขาไปเก็บ airdrop หรือเปล่ามันไม่มี airdrop นะมันไปทำอะไรวะ <laughs> ไปติดแงกอะไรอยู่นั่น <laughs> มันนี่ดิ hovercraft โอ้ท่านผู้ชมผมติดก้อนหินเวรกรรม นี่ผมติดก้อนหินแต่ผมยิงมันได้ผมยิงไอ้นี่ได้เอาดิเอาดิเอาดิ hovercraft กับ hovercraft hovercraft กับ hovercraft เอาดิ พี่อะ hovercraft ของจริงไอ้น้องเองอะของปลอม โอ้โหใส่กระสุนช้าจังยิงยิงเรียบร้อยแตกแต่คนไม่เห็นนะ คนไปไหนวะแม่งคันแบบใหญ่ โอ้ใหญ่เกินเฮ้ใครไปจอด F35 อะไรนะ อ้าวเรียบร้อย F35 ล่วง <laughs> ท่านผู้ชมดูการข้ามสะพานแม่งกินถนนสี่เลนเลยเวรกรรม <laughs> ใช้ถนนสี่เลนตายเถอะมันใหญ่ขนาดนี้เลยเว้ยท่านผู้ชมผมเจอ Saxon Frigate อีกรอบว่ะท่านผู้ชมว่าเจอมันอีกรอบแล้วนะท่านผู้ชมผมจะสาดไปตั้งแต่นี่เลยผมจะเล็งเป้าให้ดี เราต้องดูเป้าให้ดีท่านผู้ชมแล้วเราก็ยิงไปแบบเต็มที่ แล้วก็ไม่โดนสักนัดเวรกรรม มันเห็นเราหรือเปล่ามันไหวตัวแล้วท่านผู้ชมมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้วหรือเปล่า มันเห็นเราแล้วหรือเปล่า ยิงไปท่านผู้ชม เราเน้นตรงคนขับ เราเน้นตรงคนขับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ เอาดิ เอาดิโอ้โหผมยิงไม่โดนสักนัดเวรกรรม เอาดิ Saxon Frigate เหรอเลี้ยวไงอะเลี้ยวไงแต่ผมน่าจะไปก่อนมันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เลือดมันลดหรือยังก่อนนี่เอาท่านผู้ชมเอาผมยิงโดนมันหรือยังวะ ทำไมเลือดมันไม่ลดเลยเว้ยให้เลือดมันไม่ลดเลยเหรอเมื่อกี้ แก้มือท่านผู้ชมแก้มือ เราขี่ผ่าน้ำมาใส่มันเลยตะนี้รอบนี้มาดิ มาดิมาดิ Saxon Frigate แล้วไงอ่ะเรียบร้อยจม <laughs> ท่านผู้ชมผมได้เข้ามาใหม่ผมได้ย้ายเซิร์ฟแล้วกระจกบ้านอันนี้ทำไมมันเป็นสีชมพูวะ มันมาไงวะสีชมพูหรือมันแต่งได้เหรอช่างมันเถอะ อ้าวอะไรนี่ BATTLESHIP มาทำอะไรนี่ BATTLESHIP BATTLESHIP มาทำอะไรไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ยเรือในตำนานนี่เดี๋ยวมันมีเครื่องบินร่วงได้ไงเมื่อกี้ BATTLESHIP มาทำอะไรแถวนี้ BATTLESHIP แล้วมันจะวนทำไมนี่ BATTLESHIP BATTLESHIP มานี่ดิเฮ้ยทำไมมันถึกจังว่า BATTLESHIP แล้วใครกระโดดในน้ำนั่นเวรกรรม อ้าว BATTLESHIP หาย อ้าวเดี๋ยวแปลงร่างเป็นยามาโตะได้ไงเนี่ยเดี๋ยว มาไงนี่ยามาโตะนี่เดี๋ยว มาไงยามาโตะ เดี๋ยวแล้วเครื่องบินอะไรเนี่ยมันมายิงผมเนี่ยท่านผู้ชมมึงมาไงเนี่ยB29เนี่ย เดี๋ยวมึงลุมกูมึงรวมหัวกันเป็นกรรม ไหนมันรวมหัวกันฆ่าผมปะเนี่ยไอ้ B29เนี่ยเดี๋ยวนี่มันจอดแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยว จอดทำไมผมขอใส่ B29 ก่อนแล้วกันมันมาใส่ผมก่อนมันมาเปิดกูก่อนแล้วเมื่อกี้มันไอ้ B29 หาเรื่องแล้วเมื่อกี้นี่โหแต่กว่ามันจะแตกนะมันถึกมากเลย เครื่องบินอะไรไม่รู้แม่งโคตรถึกเลยเป็นกรรมมันยิงผมอีกแล้วนี่แตกไปซะเป็นกรรมห้าวแล้ว B29 ต่อมายามาโตะสินะบอกเลยอ้าวมึงเปลี่ยนเรือแล้วเหรอเปลี่ยนเรือกี่รอบแล้วเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเปลี่ยนเรือกี่รอบแล้วเนี่ยเปลี่ยนเรือกี่รอบแล้วเนี่ยมานี่ดีไปไหน เดี๋ยวผมเจอ hovercraft รุ่นเดียวกันอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> มันนี่ดิรุ่นเดียวกันมายิงกันดิเพื่อน โอ้มันเอาคอปเตอร์มาใส่กูอีกเลยเหรอ เฮ้ยมึงมากันกี่คนวะนี่เพื่อน เอาดิ hovercraft รุ่นเดียวกันใส่กันท่านผู้ชมใครจะชนะ ขออีกรอบหนึ่งเน้นๆเฮ้ยอย่าลุมดิวะถ้ามึงเจ๋งมึงอย่าลุมดิวะ ยิงเข้าไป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 ถ้าเจ๋งอย่าลุมดิโอ้โหเรียบ สวัสดี carrier สวัสดี carrier อ้าวแตก <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรมากเลยเน้นไปเลยท่านผู้ชมดูจังหวะนี้ ไม่แตกก็ไม่รอดเราบอกเลย นี่ ยิงยัดเข้าไปยามาโตะแล้วไงยามาโตะแล้วไงนี่เรียบร้อยแตกไปเลยดี <laughs> ฮ่า เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนมายิงกันอะไรกันเนี่ยมายิงทำไมมายิงกันทำไมฮะ ทำไมมันยิงผมแรงอย่างมันเลือดผมเหลือครึ่งหลอดผมงงมาก <laughs> เอาดิ เอลวิสสตอมเมอร์แล้วไงอ่ะไม่กลัวหรอก โอ้โหดูมันคันเล็กจิ๋วเลยท่านผู้ชม นี่ผมคันเบลอเลย มึงจะมุดกูเข้ามาเพื่ออะไรเนี่ย นี่ <laughs> แตกใต้ท้องเรือกูไปเลยดิ จะมุดเข้ามาทำไมเป็นกรรม เฮ้ยสวัสดีรถอะไรอ่ะไฮยีน่าป่าวะ ใช่รถไฮยีน่าป่ะท่านผู้ชม เฮ้ยไฮยีน่าจริงๆด้วย ไปไหนไฮยีน่า ไปไหนเพื่อนไฮยีน่ามานี่ดิ ไฮยีน่า ไปไหนไฮยีน่า เย็ดเข้มันโหนใหญ่ได้นะท่านผู้ชมรถคันนี้เอาคว่ำไปเลยอะไรของมันไฮยีน่าโหนใหญ่ไปไหนอะเพื่อน ไฮยีน่า ไฮยีน่า ไปไหนอะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะพุ่งมาหากูทำไมนี่เรียบร้อยแตกไปซะ เฮ้ยสวัสดี ATV ไปไหนอะ ไอ้มันใส่หมวกมันวันพีชจังวะ ไปไหน ลูฟี่ไปไหน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าลูฟี่ลงน้ำเหรอ น่าจะยังไม่ตายท่านผู้ชมผมจะยิงลงน้ำ ใส่กระสุนเร็วๆดีโหใส่ช้า ลูฟี่น่าจะเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมเรืออะไรวะเนี่ยมันสามารถ spawn copter บนเรือได้ด้วยเหรอ ยิงยัดเข้าไปมาจอดทำไมยิง ยิง ยิงเรียบร้อยแตกคนแตกก่อนเรือ <laughs> แต่ก็จะยิงเรือมันให้แตกด้วยนี่นี่ นี่เรียบร้อยไอ้เจอรถคันนี้มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้แต่ไม่รู้อะไรยิงไปก่อนนะท่านผู้ชมยิงก่อนได้เปรียบเอาเรียบร้อย <laughs> มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Hovercraft Zubr นะครับผมนะก็ถือว่าโหดนะท่านผู้ชมแต่มันก็ ยิงกับเรือเห็นไหมบางช็อตผมสู้ไม่ได้เลยนะ มันแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะมาโอเคนะวันนี้ก็ขอจบคลิปไปด้วยนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมกับ Hovercraft คันนี้นะท่านผู้ชมโอ้โหถือว่าเป็นคันที่ใหญ่มาก ใหญ่เท่า carrier เลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าโหดดีท่านผู้ชมแต่อาวุธมันก็ยังไม่ได้โหดมากนะผมว่าสำหรับผมเว้ยแล้วก็ความถึกมันก็ถึกนะแต่มันยังบางๆอยู่ถ้าออกรบกับเรือจริงๆนะ โอเค ไปเลยครับผมบ๊ายบาย